องที่มุมครับช่วยอะไรผมได้บ้างครับ แต่ข้างล่างก็บอก
ค่อยๆหาจังหวะเอาแล้วครับ
ทีมหมัดขวา
เอาแล้วครับแม่เริ่มจะเห็นช่องครับหัวซ้ายครับเจอเตะ โอ้โหนี่ครับแข้งแข้งรวดเร็วครับชูสวน เอาสิบต่อเก้าทั้งสามเสียง
อืม
ชูสวนนี่โอ้โหนี่ครับแม่จังหวะ
กรรมการก็พยายามที่กระตุ้นครับให้ออกกันครับ หมัดมาครับของสิงห์ขาวครับ ขยับจะบวกศอกเจอศอกสวนคืนสวน
นี่ครับแม่พยายามลุยแล้วครับตอนนี้ ชูสวนครับ
ขยับต่อบวกกันครับสองจุดนี้เลยครับเอาครับอาวุธบวกคืน
ทีขวาที เนี่ยเข้ามาก็มีขวายาวๆครับ
ขยับเดินสิงห์ขาวเจอแข้งซ้ายครับทำได้แล้วโดนยก
ดูชูสวนนี่ต่อยหมัด มาครับหมัดมาอีกทีหมัดอีกที
มองที่มุมครับช่วยอะไรผมได้บ้างครับ แต่ข้างล่างก็บอกว่าช่วยตัวเองไปก่อน
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner ชูสวนชูมารูนฟาร์ม
ชูสวนนะครับที่ชนะไปอย่างขาดรอย คว้าชัยไปได้อย่างสวยงามครับ